ตอนนี้ผมหลงทางเรียบร้อยครับ ก็คือขับรถเข้ามาตามซอย แถวตำบลไผ่หูช้างครับ เป็นทางลูกรังเล็กๆครับ แล้วก็ลาดด้วย อันนี้เขาเรียกอะไรครับ น้ำสาอ้อยหรืออะไรพวกนี้ครับ เพื่อไม่ให้ถนนมันเป็นฝุ่นประมาณนี้ครับ ทางก็จะแฉะครับ เป็นทางหินคลุกครับ รถน่าจะสวนทางกันยากครับ ตอนนี้ผมก็กลับลงมาทางเดิมครับ ฟังเสียงล้อรถเหยียบพื้นถนนแล้วก็มีเสียงหินกระเด็นโดนซุ้มล้อครับ หนังน่ากลัวมากครับพุบพับพุบพับครับ <laughs> สองข้างทางก็เป็นทุ่งนาครับ เป็นทุ่งนา ทุ่งนาสองฝั่งเลยครับ ดูแล้วก็สดชื่นดีครับถนนแต่ว่าน่ากลัวตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าถนนเส้นนี้จะไปสิ้นสุดตรงไหนครับ หรือว่าจะไปเชื่อมกับถนนเส้นไหนครับ เพราะทางเล็กเหลือเกินครับ ก็มีบ้านเรือนอยู่ตามสองฝั่งครับ ห่างๆกันครับ พื้นที่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่งนา ข้าวก็กำลังแตกกอเขียวครับ เป็นนาหว่านครับ อยู่ในเขตอำเภอบางเลนครับ แถวนี้ก็จะเป็นรถพ่วงครับ น่าจะเอาไว้พ่วงเครื่องสูบน้ำครับ ตอนนี้ก็หาทางออกครับ ข้างหน้าที่เห็นไกลๆเป็นวัดก็คือวัดคลองคูเมืองครับ เมื่อกี้ถามคนที่อยู่ในพื้นที่แถวนี้ครับ ก็พาชมบรรยากาศ ถนนในเขตตำบลไผ่หูช้างครับ อยู่ ตามท้องทุ่งนาครับ เป็นถนนที่ เป็นถนนในฝันครับ ดูแล้วสดชื่นครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็กำลังหลงทางครับ <laughs> ผมก็เลี้ยวออกมาบนถนนตามคลองชลประทานครับ ถ้าเมื่อกี้ถ้าผม ขับย้อนหลังไปครับ ก็จะไปทางวัดคลองคู่เมืองครับ ไปทางวัดหินมูล ไปทางบางหลวงครับ แต่ว่านี่ผม มุ่งหน้าขับรถตามคลองชลประทาน ที่จะไปทางถนนหมายเลข 346 ครับ ที่เป็นเส้นทางที่มาจากบางเลนไปกำแพงแสนครับ อยู่ช่วงนี้ครับ ตอนนี้ก็ อยู่บนถนน เส้น เลียบคลองครับ ครับสวัสดีครับก็เจอกันกับบรรยากาศบนท้องถนนอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนน ไม่รู้จักชื่อครับ เป็นถนนเลียบคลองครับ เลียบคลองสองฝั่งเลยครับซ้ายขวาครับ แต่ผมอยู่ทางตอนนี้ ผมอยู่ทางฝั่งขวาครับถ้าหันหน้าไปทางถนนหมายเลข346ครับ ก็อยู่ที่เขตตำบล ไผ่หูช้างครับ ก็เป็นถนนลาดยางมะตอยครับ เป็นถนนวิ่งสวนทางครับลัดเลาะไปตาม คลองน้ำครับคลองน้ำขนาดใหญ่ครับ น่าจะเป็นคลองดินครับ ก็กว้างพอสมควรครับน้ำก็ เต็มคลองครับแต่ว่าไม่ล้นตลิ่งครับแถวนี้ก็เป็นพื้นที่เกษตรกรครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงทำนาครับเพราะว่าเห็นมีเครื่องสูบน้ำ สูบน้ำเข้านาครับ ถนนก็เป็นสองฝั่งเลยครับ สองฝั่งก็เป็นถนนที่ ลาดยางมะตอยเหมือนกันครับเป็นถนน วิ่งสวนทางครับฝั่งละ2เลนครับ ตอนนี้ผมก็ขับรถไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะไปทะลุถนนหมายเลข346ครับ อยู่ระหว่าง อำเภอบางเลนกับอำเภอกำแพงแสนครับ ก็เป็นถนนที่ เขียวสดชื่นดีครับเพราะว่าอยู่ใกล้แหล่งน้ำครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็น หน้าหนาวครับเป็นหน้าแล้งครับ เป็นบรรยากาศของช่วงวันหยุดตรุษจีนครับ เป็นวัน ที่ 29 วันพุธที่ 29 เดือนมกราคม 2568 ครับ ใกล้สิ้นเดือนแล้วครับ เมื่อวานก็เป็นวันไหว้เจ้าครับไหว้ บรรพบุรุษของเทศกาลตรุษจีนครับ ผมก็ไม่ได้ไหว้ครับ แต่ว่า ก็ได้หยุดงานครับ แต่ว่าวันนี้ก็ ต้องมาทำงานครับ เหมือนเดิมครับ <laughs> สำหรับ คน ที่มีเชื้อสายจีนก็คง หยุดหลายวันครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดพักผ่อนของช่วงเทศกาลตรุษจีนครับ ก็เป็นถนน ลาดยางมะตอยครับ ช่วงนี้ก็เหมือนถนนเพิ่งจะทำเสร็จใหม่ๆครับ ก็ยังเรียบๆครับ ถนนก็โล่งๆครับ สองฝั่งก็จะมีรถพ่วงครับจอด ก็ต้องระมัดระวังครับ เพราะว่าจอดบนผิวถนน ถนนก็ไม่มีไหลทางครับ ผมก็งงเลยครับ ถนนเส้นนี้ก็ เป็นถนนเลียบคลองครับ ผมก็ เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาก็ไม่รู้ไปทางไหนครับ <laughs> ตอนนี้งงไปหมดเลยครับ ก็ยังไม่มีเวลาดูแผนที่ครับ ก็ยัง ขับ เสี่ยงดวงไปก่อนครับ เพื่อที่จะดูถนน บรรยากาศถนน เดี๋ยวถ้า จวนตัวจริงๆหรือว่า สับสนมากกว่านี้ก็อาจจะต้องเปิดดูแผนที่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มงงแล้วครับว่าอยู่ พื้นที่ตรงไหนครับ ถ้าเราได้มีเวลาศึกษาแผนที่ครับ ดูหมายเลขถนนดูเส้น เชื่อมระหว่างถนนว่าถนนเส้นไหนไปตรงไหนก็พอจะดูได้คร่าวๆเป็นสังเขปครับ แต่ว่าถ้า เดาสุ่มมาแบบ มาเสี่ยงดวงก็จะ มีโอกาสหลงทาง ได้สูงมากครับ ตอนนี้ผมก็ขับย้อนมา ทางถนน น่าจะไปทางวัดลานคาครับ เพราะว่าเห็น โดมเจดีย์วัดครับ เขาเรียกอะไรมณฑป <laughs> ผมก็เลี้ยว มา วนออกมาทางนี้ครับ ผมก็จะเลี้ยว ขวาครับ ออกไปทาง346ครับ ถ้าตรงไปก็น่าจะไปทาง อำเภอบางเลนครับ ไปทางสองพี่น้องได้ประมาณนี้ครับ ผมก็จะเลี้ยวขวามาผ่านวัดลานคาครับ ตรงนี้ครับ เพื่อออกสู่ถนน 346 ถนนเส้นหลักครับ ก็ถือว่ายังหลงไปไม่ไกลครับ การเดินทางถ้าเป็นคนในพื้นที่ก็จะ รู้ทะลุปรุโปร่งหมดครับว่าถนนเส้นไหนไปตรงไหนครับ ซอกซอย เพราะว่า อยู่ในเขตพื้นที่วิ่งเป็นประจำแล้วก็ มีความคุ้นเคยครับ แต่ว่า ถ้านานๆมาทีเป็นคนต่างถิ่นมาก็จะ งงครับมืดตึ๊บครับ งงเป็นไก่ตาแตกครับ ไม่รู้ว่าถนนเส้นไหนไปเชื่อมตรงไหนครับ ก็จะ ลังเลสับสนครับ มึนงงครับในการ ขับรถครับ ก็จะวนไปวนมา หาทางออกไม่เจอครับบางที คนต่างถิ่นก็ต้อง ดูแผนที่แล้วก็ถามไถ่อย่างเดียวครับ นี่ครับถึงแล้วครับ346ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปทาง ผ่านอำเภอบางเลนไปทาง ลาดหลุมแก้วไปทางปทุมธานีครับ ผมก็จะเลี้ยวขวาครับ ไปทาง ผมเลี้ยวขวามาเลยครับ มุ่งหน้าไปทางกำแพงแสนครับบนถนนหมายเลข346ครับ เป็นบรรยากาศช่วงสายๆครับ น่าจะใกล้ๆเที่ยงแล้วครับ ข้างหน้าก็น่าจะเป็นสามแยกครับ สามแยกที่มีเครื่องบินลำใหญ่ๆครับโบอิ้ง747จอดอยู่นั่นนะครับ ฝั่ง ขวามือ ถ้าเลี้ยว ซ้ายไปก็จะไปทางอำเภอดอนตูมครับ ไปทางนครปฐมครับบนถนนหมายเลข375ครับ ตรงนี้ ตรงเครื่องบินเขาทำเป็นตลาดครับตอนนี้ ก็ยังขับตรงไปเรื่อยๆครับบนถนนหมายเลข346มุ่งหน้าไปทางกำแพงแสนครับ เส้นนี้ไปกาญจนบุรีได้ครับ ถนนเส้นนี้ผมก็เคย ผ่านครับ นานๆทีครับ วันนี้ก็ผ่านมาอีกทีครับ หลังจากที่เข้าไปหลงทาง แถวแถวตำบลไผ่หูช้างครับ บรรยากาศถนนก็จะประมาณนี้ครับ บนถนนหมายเลข346ครับ ถนนก็เป็นถนนฝั่งละ2เลนครับ ถนน4เลนนั่นแหละครับ ไม่มีเกาะกลางถนนครับแถวนี้ มีแต่เส้นตีเป็น เส้นแบ่งการจราจรครับ พอเลยปั๊มปตท.มาผมก็จะเลี้ยวขวาครับ เข้ามาตรงซุ้มที่เขียนว่าอบต.องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่หูช้างครับ ก็เป็นถนนที่ เหมือนกับว่ามันจะเชื่อมต่อกันหมดครับ บนถนนที่ผมขับหลงออกมาเมื่อกี้ครับ นี่ก็เป็นอีกถนนเส้นหนึ่งครับ ที่เข้ามาทางองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่หูช้างครับ อยู่ในเขตน่าจะอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมครับ บรรยากาศถนนก็จะประมาณนี้ครับ เป็นถนนลาดยางมะตอยครับ นี่ครับบ้านไผ่หูช้าง บ้านไผ่ล้อม ก็ยังพอมีป้ายให้อ่านครับ แต่ว่าถ้าไม่ชำนาญทางก็นี่ครับอบต.ไผ่หูช้าง อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือครับเมื่อกี้ครับ บ้านไผ่ล้อมบ้านเกาะเหล็กเลี้ยวซ้าย ทางหลวงชนบท 3019 ครับ เส้นนี้ครับ แยกออกมาจากถนนหมายเลข 346 ครับ บ้านเกาะเหล็ก ก็มาชมบรรยากาศถนนตามหมู่บ้านตามตำบลครับ ในเขตชานเมืองครับ ในเขตอำเภอบางเลนครับ ผมก็จะขับมาบนถนนหมายเลขอะไรไม่รู้ครับจำลืมไปแล้วครับ <laughs> แต่นี้ก็จะเป็นทุ่งนาครับ ความสดชื่นก็มาจากสีเขียวของต้นข้าวครับ แล้วก็มีน้ำในคลองครับ ผมก็จะเลี้ยวขวาครับไปทางวัดลานคายครับ เลี้ยวซ้ายไปวัดลาดปลาเค้าครับ ถ้าตรงไปก็น่าจะไปทางบางหลวงนะครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ผมขับรถวิ่งวนเป็นวงกลมครับ วนไปวนมาครับ <laughs> เข้าเข้าออกออกครับบนถนนแถวตำบลไผ่หูช้างครับ ตรงนี้เป็นถนนเลียบคลองครับ มีถนนเลียบสองฝั่งเลยครับ ก็คือฝั่งนี้ก็จะดูแล้วจะกว้างกว่าครับ เป็นถนนลาดยางครับสองเลน แต่ว่าฝั่งนู้น ฝั่งทางซ้ายมือก็จะเป็นถนนลาดยางมะตอยเหมือนกันครับ แต่ว่าน่าจะเป็นหนึ่งเลนครับ ผมจะเลี้ยวซ้ายตรงสะพานนี้ครับ เลี้ยวซ้ายตรงสะพานแล้วก็ตรงไปครับ 50 ครับ น่าจะเป็น ใช้ความเร็วไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ คงจะไม่ใช่น้ำหนักครับ <laughs> ถ้าน้ำหนักก็น่าจะ เขียนว่า ไม่เกิน กี่ตันประมาณนี้ครับ ถนน แบบนี้ถ้ารถหนัก 50 ตันเข้ามาก็คงพังเละเทะครับ ก็เป็นถนนคดเคี้ยวไปตามลำคลองครับ สองฝั่งก็จะเป็นบ้านเรือนผู้คนครับ เป็นบ่อครับ เป็นบ่อ เป็นทุ่งนาครับ มีทั้งทุ่งนา แล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลา 3351 ถนน 3351 ครับ เส้นนี้ครับ ทล ก็อ่านตามเสาหลักกิโล อ่านตามป้ายนั่นนะครับ ผมไม่มีทางรู้เลยครับว่าถนนเส้นไหน ชื่ออะไร หมายเลขอะไรครับ แม้แต่คนในเขตพื้นที่ก็คงไม่มีใครมานั่งจำหมายเลขถนนครับ เพราะว่า มันจำยากครับ มันยาวครับ <laughs> แล้วก็ไม่จำเป็นครับบางที ก็อาศัยว่า อยู่ในพื้นที่ก็ เห็นมาตั้งแต่เกิดครับ ถนนเส้นไหนซอยไหน ก็ใช้ เที่ยวทางจน ทะลุปรุโปร่งครับ ก็คงไม่จำเป็น ก็คงจำได้หมดครับ ถึงแม้ว่า จะมีถนนเส้นตัดใหม่ตัดอะไรขึ้นมาเราก็เห็นตั้งแต่ต้นครับ มันก็จะจำได้ครับ แต่ว่าถ้าคน แปลกหน้าคนต่างถิ่น หรือว่าเหมือนผมที่ไม่ค่อยได้เข้ามา ก็จะงงงวยพอสมควรครับ กับเส้นทางว่า แต่ละเส้นจะไปสิ้นสุดตรงไหน จะไปเชื่อมกับถนนเส้นไหน จะไปทะลุตรงไหนครับ จะไปผ่านอะไรประมาณนี้ครับ ก็ได้แต่ว่า ถ้าผ่านมา ก็ต้องจะไปตรงไหนก็ต้อง ดูแผนที่ให้ดีครับ ไม่งั้นก็ต้องถามไทยตามชาวบ้านครับ แต่ก็ต้องมี จุดหมายที่จะไปครับ จุดหมายที่ชัดเจนครับ บางที บาง จุดหมาย ที่คนไม่ค่อยรู้จักก็จะ งงไปเหมือนกันครับ ทั้งคนถาม คนตอบครับ ถนนก็จะประมาณนี้ครับ นก แถวนี้นกจะเยอะครับ นกกระยางครับ นกกระสา นกกระยาง เพราะว่าแถวนี้ มันจะมีแหล่งอาหารครับ มีแหล่งน้ำประมาณนี้ครับ มีทุ่งนา มีบ่อปลาครับ ก็กินหอยกินปลาไปครับ ตาม สัญชาตญาณของสัตว์ครับ ถนนก็คดเคี้ยวครับ ถนนแคบๆครับ การขับรถก็ต้องใช้ความระมัดระวังครับ ใช้ความเร็ว ไม่เกิน 50-60 ครับ ยิ่งเราเป็นคนต่างถิ่นเข้ามาก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า ถนนจุดไหนเป็นทางโค้ง เป็นหลุมเป็นบ่อ หรือว่าเป็น เขตชุมชนครับ ก็ต้องดูป้ายจราจรให้ดีครับ แล้วก็ใช้ความระมัดระวังครับในการขับขี่ นี่ครับ ตรงนี้ก็โค้ง โค้งจริงๆครับ <laughs> โค้งแบบ สองโค้งซ้อนเลยครับ ยิ่งกว่าสนามแข่งครับ นี่ครับก็จะเป็นทุ่งนา สลับกันมาครับ ซ้ายขวา บางทีก็ทุ่งนาอยู่ฝั่งซ้าย บ่ออยู่ฝั่งขวา บางทีก็บ่อฝั่งขวา ทุ่งนาฝั่งซ้ายครับ ก็ถือว่าเป็นสีสันครับ เป็นความสวยงามของพื้นที่ครับ สองฝั่งถนนที่เราขับผ่านครับ ก็โค้งเยอะครับ แต่ก็ดีครับ ป้ายสัญญาณ ก็ชัดเจนครับ ก็หลายโค้งนะครับตรงนี้ครับ 3-4 โค้งนะครับ บางทีก็มีต้นไม้ต้นหญ้ามาบังครับ บังแผ่นสะท้อนแสงครับ ก็ต้องอย่างที่บอกครับใช้ความระมัดระวังครับ ก็ยังขับรถอยู่ บนถนนที่เลียบคลองครับเป็นคลองดินครับ ส่วนมากสังเกตดูแถวนี้ก็จะมี รถซาเล้งเอ้ยไม่ใช่ครับรถพ่วงของเกษตรครับจอดครับ บ้านคลองขุงทร3351ผมก็ขับตรงไปเรื่อยๆครับ ชื่นชมบรรยากาศของ ท้องทุ่งนาครับที่อยู่เขตชานเมืองครับ ตอนนี้เป็นต้นยูคาลิปตัสครับ ยูคาลิปตัสก็เป็นพืชต่างถิ่นครับที่นำเข้ามาปลูกครับ ไม่ใช่พืชพื้นถิ่นของบ้านเราครับ ถ้าปลูกเยอะๆ ตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาครับตามบางพื้นที่ครับ งานวิจัยงานพิสูจน์มาว่าน้ำก็จะเป็นพิษครับ สัตว์น้ำก็จะ ได้รับผลกระทบครับ ถ้าปลูกเยอะๆ ตามแหล่งน้ำครับ หนองปลง3351ตรงไป ผมก็ซอกซอนเข้าตามซอกตามซอยแปลกๆครับ ตรงนี้ก็เป็นทางคอนกรีตครับ หลังจากที่ ต่อเชื่อมมาจากถนน หินคุกที่ลาดด้วยสาอ้อยครับ ด้วยน้ำ เขาเรียกอะไร กากอ้อยเหรอ <laughs> ที่ดำๆครับ จระเข้คอยาวครับ อยู่ในบรรยากาศท้องทุ่งนาครับ ถนนเส้นนี้ เป็นถนนคอนกรีตเลียบคลองครับ เป็นถนนเลนเดียวครับ รถยนต์น่าจะ สวนทางกันได้ยากครับ น่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถ คันเล็กๆได้ครับ น่าจะทำเป็นวันเวย์ครับ ก็จะสะดวกครับ เมื่อกี้ ผมวิ่งไป ทางซ้ายมือครับ ไปทางบางหลวง แต่ว่า ตอนนี้ผมก็จะกลับ ทางเดิมครับ ทางที่มาจากถนน อะไร ถนน346ครับ เข้ามาทางอบต.ไผ่หูช้างครับ ตอนนี้ก็ บรรยากาศช่วงเที่ยงๆครับ บรรยากาศถนนก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้ก็พามาหลงทางครับ หลงทาง พอเป็นกระสายครับ <laughs> ครับบรรยากาศในแต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขเดินทางปลอดภัยทุกที่ทั่วไทยครับ สวัสดีครับ
บ้านไผ่แสนคน บ้านคลองคูเมือง โค้งเยอะเหลือเกิน